ตำรวจปคบ.บุกรวบหมอเถื่อนชาวเวียดนามคาคอนโดหรูแห่งหนึ่ง หลังเปิดให้บริการเสริมความงามเถื่อนโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายค่ะ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแส ว่ามีผู้ใช้ Facebook ภาษาเวียดนามโพสต์คลิป และรูปภาพการรักษาเสริมความงามให้กับประชาชน พร้อมกับตั้งคำถามว่าเป็นหมอจริงหรือไม่ เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.เข้าตรวจสอบห้องพักแห่งหนึ่งย่านซอยพัฒนาการ 25 เขตสวนหลวง ซึ่งพบว่าเปิดเป็นคลินิกให้บริการแก่ประชาชน โดยชายสัญชาติเวียดนามแสดงตัวเป็นแพทย์ผู้ตรวจรักษา และกำลังเตรียมฉีดฟิลเลอร์ให้กับประชาชน โดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม ขณะที่สถานบริการก็ไม่ได้รับอนุญาตเปิดดำเนินการด้วย เจ้าหน้าที่จึงได้ยึดเครื่องมือทางการแพทย์ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษารวม 50 รายการ ผู้ต้องหาให้การว่าเดินทางเข้ามารักษาในประเทศไทยเดือนละ1ครั้ง โดยนัดลูกค้าผ่าน Facebook และเปิดห้องพักย่านพัฒนาการเป็นที่รักษาทำมาราว1ปี ด้านพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผบก.ปคบ.เตือนประชาชน ก่อนเข้ารับบริการเสริมความงาม ให้ศึกษาข้อมูลของคลินิก แพทย์และขั้นตอนการรักษาให้ดีก่อน เพื่อความปลอดภัย